ลดขนาดนี้เลยเหรอ เอากำไรมาจากไหนอะนี่ก็ว่าราคาเดิมมันคุ้มแล้วนะคะทุกคน นี่เล่นลดต้อนรับต้นเดือนขนาดนี้บอกเลยว่ารักมาก ถ้าจะให้แนะนำไมค์ที่เสียงดีและเสียงแฟดขนาดนี้พี่ๆต้องนึกถึงไมค์หลักหมื่นใช่ไหมล่ะ เลิกคิดไปได้เลยค่ะ ถ้าจ่าย 30,000 เพื่อแลกกับเสียงแบบนี้ เอาไหมคะ
ไม่เอา
20,000 งั้น 5,000
ไม่เอา ไม่เอา
3,000
ไม่เอา
ยังแพงไปอีกเหรอ งั้น 2,000 ไป
ลดอีกได้ปะ
ถ้าจะให้ลดอีกนี่ GoCheck Ultra ตัวนี้เลยค่ะทุกคน1,000กว่าบาท พอไหม พอยัง1,000กว่าบาทไม่ถึง 2,000 นะนี่ แล้วดูคุณภาพของเสียง option การใช้งานนะคะ เนี่ย เหมือนไมค์หลักหมื่นเป๊ะ เชื่อป้าว่ากล่องเนี้ยชาร์จครั้งหนึ่งใช้งานได้ยาวๆ 35 ชั่วโมงเลยนะ และชั่วโมงไมค์ใช้งานได้ลากยาวเลยคือ 9 ชั่วโมง แล้วระยะการรับสัญญาณก็ไกลมากๆเลยทดสอบและในพื้นที่โล่งๆไกลได้ 151 เมตรไม่เกินจริง แล้วยังมีใบรับประกันอีกนะเนี่ย 1 ปีเลยเป็นใบรับประกัน 5 ดาวด้วย ถ้าย้อนกลับไปได้นะ จะไม่ซื้อเลยไมค์หลักหมื่นเนี่ยเสียตังค์ลินว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะทุกคนทำไม GoCheck ไม่มาให้เร็วกว่านี้ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นได้จัดสต็อกเพิ่มสต็อกให้เรียบร้อยแล้วนะ เต็มทุกตะกร้าเลย ใครจะกดรีบกดเลยนะ เพราะว่าของหมดเร็วมากๆ ตอนนี้จัด flash sale อยู่1,000กว่าบาทตะกร้าเหลืองได้เลยค่ะ